ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ ลาวสามัคคีค่ะทุกคน ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีได้อยู่เด้อพี่น้อง แบบเน้นด้วย นะคะ นี่สำหรับลาวสามัคคี เห็นบอ คือได้เน้นๆเลยนะคะ นี่ได้ศูนย์ เอาปากกาหนูหมดนี่นะ นะคะ ได้แบบเน้นๆเลยนะคะสำหรับลาวสามัคคีนะเมื่อคืนนะ ประมาณนี้เลยนะคะ พันสองอ่ะ สองหนึ่งสองห้าสองแปด แล้วก็อะไรเอ่ย สามหนึ่งห้า ทุกลาวจะมีสามตัวนี้นะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ นะคะ อ่ะนะคะ ไปสู่สอง เดี๋ยวดูหน่อยสิว่ายังไงหน่อยฮานอยเมื่อวานเป็นไง สองหนึ่งสองห้าสองแปด สองหนึ่งศูนย์ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่างแค่ตัววิ่งลูดเท่านั้นนะคะ อืม เดี๋ยวนะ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 เจ็ดศูนย์ อ่านะคะ อันนี้คือ ลาวสามัคคีนะคะ นะจ๊ะประมาณนี้อันนี้ ไอ ดี ไลน์ของเราอ่ะ นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ชอบสุดไหนไปสุดนั้นนะคะ แต่ตัวตัวต่อวิ่งลูดอะตัวเจาะเหมือนกันต่างแค่ตัววิ่งลูดแค่นั้นนะคะทุกคนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างแค่วิ่งลูดนะ